สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์มาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 6 นะคะ มกราคม 2569 ซึ่งตรงกับวันอังคารสีชมพูค่ะพี่น้องค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะพี่น้องคะนะเหนื่อยเนื่องจากพักผ่อนมากเกินหรือเปล่านะคะ หรือเหนื่อยเนื่องจากว่านะคะงานค้างอยู่ในปี 2568 และเราก็จะต้องมาเคลียร์ต่อถูกไหมคะไม่เป็นไรค่ะพี่น้องคะนะคะทำงานไปเคลียร์ไปปัญหามีเคลียร์ไปแก้ไปนะคะประเดี๋ยวก็จะสำเร็จประเดี๋ยวก็จะดีเองนั่นเองค่ะเอาละค่ะพี่น้องคะยังไงแล้วเราก็จะต้องใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทเหมือนเดิมและคุณป้าหมอก็มีแรงนะคะที่จะสู้แล้วก็ทำนายดวงให้กับพี่น้องต่อไปนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะนะคะเข้ามาแล้วก็ขอกำลังใจกันคนละ1ไลค์1แชร์และก็กดติดตามด้วยในกรณีที่ยังไม่ติดตามนั่นเองค่ะพี่น้องคะยังไงแล้วเนี่ยใครต้องการเช็คดวงส่วนตัวทัก ID ไลน์เหมือนเดิมนะคะครูก็ไม่ได้ขึ้นไม่ได้อะไรนะคะพี่น้องจ๋าเช็คกันไปและก็ใครต้องการที่จะร่วมบุญตามกำลังศรัทธานะคะท่านละ19 บาทตามกำลังศรัทธานะคะไม่ได้ว่ากันนะคะขอให้บุญหนุนนำนะร่วมบุญทำบุญร่วมกันนะคะอนุโมทนาสาธุบุญล่วงหน้าไปเลยนะคะสำหรับพี่น้องที่ประสงค์ที่จะร่วมบุญนะคะ กับป้าหมอนะคะเอาอย่างนั้นเอาละค่ะเพื่อไม่เสียเวลามาทำนายดวงรายวันกันเลย มาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์เป็นแบบไหนนะคะในวันพรุ่งนี้พี่น้องวันอาทิตย์นั้นบอกว่ายังคงเป็นจักรพรรดิละนะคะดวงพี่น้องวันอาทิตย์เปิดนะคะพี่น้องจ๋านะคะเป็นจักรพรรดิเป็นผู้นำยังคงเป็นเจ้าของกิจการยังคงดูแลบริวารยังคงเป็นผู้กำกับอยู่นั่นเองแล้วก็สำเร็จในทุกเรื่องหน้าที่การงานขยับขึ้นนะคะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือมีโอกาสที่จะขยับขยายในเรื่องของกิจการได้ด้วยนะคะมีหนึ่งเรื่องสองเรื่องให้ตัดสินใจเลือกและมีหนึ่งเรื่องสองเรื่องที่ยังแก้ปัญหาไม่ได้ก็ขอบอกว่าค่อยๆแก้ค่อยๆแก้หรือถ้าไม่ไหวก็ปรึกษาคนรักคนในครอบครัวนะคะผู้หลักผู้ใหญ่นะคะหรือผู้ที่เราไว้วางใจนั้นเนี่ยให้ช่วยนะคะพี่น้องวันอาทิตย์ก็อย่าได้กังวลสิ่งที่ต้องระมัดระวังคือเรื่องสุขภาพนะในวันพรุ่งนี้สุขภาพดูว่าเกี่ยวกับข้อกระดูกสายตาดวงตานะคะกระดูกส่วนเข่าด้านซ้ายเป็นพิเศษนะคะแล้วก็โรคเหมือนกับโรคนะความเครียดความดันต่ำนิดๆโรควูบมีโอกาสระมัดระวังเป็นอย่างดีนะคะพี่น้องวันอาทิตย์คะในวันพรุ่งนี้เลขนำโชคมาจากไหนนะคะเป็นตัวเลขที่เฝ้าด้วยความเพียรค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข4 8 7 2 4 8 7 2ขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะนะคะสำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะพี่น้องวันจันทร์คะดูกันนะในวันพรุ่งนี้เนี่ย พี่น้องวันจันทร์นั้นนะคะดูว่าอกหักผิดหวังรักคุดยังไงไม่รู้นะเริ่มปีใหม่แล้วก็ยังอกหักอยู่หรือเปล่าคะแต่คุณป้าหมอไม่หักแล้วแก่แล้วไม่หักแน่ว่าอย่างนั้นนะคะมีความรู้สึกว่าผิดหวังดูมีความรู้สึกว่าไม่ค่อยได้ดั่งใจมีความรู้สึกว่า นะคะอกหักเนี่ยนะในเรื่องของหุ้นส่วนนะในวันพรุ่งนี้ระมัดระวังในเรื่องหุ้นส่วนใครที่จะลงทุนลงหุ้นหลีกเลี่ยงไปก่อนหรือดูดีๆสำหรับพี่น้องวันจันทร์นะคะแต่ยังไงแล้วก็สามารถแก้ไขได้จัดการได้มีผู้หลักผู้ใหญ่โดยเฉพาะผู้หญิงให้ความช่วยเหลือเกื้อหนุนพี่น้องวันจันทร์นะพี่น้องวันจันทร์พยายามที่จะปรับให้เกิดการสมถะสมดุลหรือเกิดความยุติธรรมให้กับตัวเองก็ดีแล้วเราจะได้รับความยุติธรรมทุกเรื่องนะคะพี่น้องจ๋าเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปแล้วก็เป็นห่วงคนรักคนในครอบครัวบุตรหลานนะคะว่าจะดูแลเขาดีไหมหรืออย่างไรก็แน่นอนนะคะเราก็จะต้องดูแลเขาดีนะคะเป็นพิเศษอยู่แล้วแหละนะคะเนื่องจากว่าพี่น้องวันจันทร์นั้นเกิดมาเพื่อคนในครอบครัวหรือคนรักนั่นเองนะคะฉะนั้นสิ่งที่ต้องเตือนอีกเรื่องหนึ่งใครที่เป็นโรคความดันไขมันหัวใจนะคะมีโอกาสกำเริบนะอย่าประมาทนะคะพี่น้องจ๋าเนาะเอาอย่างนั้นกันเลขนำโชคมาจากไหนนะคะเลขประจำตัวค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข3416 3416ค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันอังคารค่ะ สำหรับพี่น้องวันอังคารว่าไงคะพี่น้องวันอังคารเดินทางกลับเดินทางไปทำงานลุยลุยเคลียร์งานหาลูกค้านะคะและก็พี่น้องวันอังคารมีความรู้สึกว่าหัวร้อนไปหน่อยในวันพรุ่งนี้ใจเย็นร่มๆแล้วก็มีโอกาสออกรถใหม่ได้ด้วยทุกอย่างต้องประคับประคองนะคะทุกอย่างค่อยๆเดินเหมือนเดิมอย่ารีบเร่งอย่ากดดันตัวเองและในวันพรุ่งนี้ถ้าสมมติมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่พี่น้องวันอังคารต้องนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวเราจะไปต่อกรกับเขาไม่ได้ไม่ชนะนั่นเองนะคะพี่น้องจ้าในวันพรุ่งนี้เลขนำโชคมาจากไหนนะคะเกี่ยวข้องกับพาหนะของเราคันที่ใช้อยู่บ่อยๆส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข41นะคะแล้วก็45 41 45ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะ สำหรับพุธกลางวันเป็นแบบไหนดูกันพุธกลางวันเป็นสมถะสมดุลนะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เข้าใจชีวิตเป็นผู้ที่มีความรู้เป็นผู้ที่สะสมประสบการณ์นี่ว่าอย่างนั้นเริ่มปีใหม่นั้นเยี่ยมมากนะคะแล้วก็ในวันพรุ่งนี้ก็ระมัดระวังนะคะพี่น้องวันพุธกลางวันก็คือใครที่นะคะทำงานแล้วอ่ะในวันพรุ่งนี้แล้วก็เพื่อนร่วมงานอ่ะนะท่านสองท่านยังไม่มาเนี่ยพี่น้องต้องรับงานแทนเขาอ่ะหนึ่งนะนะคะแล้วก็เคลียร์งานที่ค้างๆอยู่นะสิ่งที่จะต้องระมัดระวังก็คือว่าอย่าเข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องของผู้อื่นนะคะอย่ากดดันตัวเองนี่ประมาณนั้นนะคะเราไม่รับดาบแทนผู้อื่นแล้วปี69แล้วเราจะต้องช่วยเหลือตัวเองนะคะให้มากที่สุดนะคะพี่น้องจ๊ะสิ่งที่ต้องระวังก็คือเรื่องสุขภาพปวดเนื้อปวดตัวนะคะเอ็นข้อกระดูกหรือไม่กับสายตาดวงตาระมัดระวังนะคะดูว่ามันเหมือนกับว่าเราไม่ได้พักผ่อนประมาณนั้นนะคะพี่น้องวันพุธกลางวัน เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขที่เฝ้าด้วยความเพียรส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข5 5 5 7 8 5 5 7 8ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะสำหรับพุธกลางคืนเป็นแบบไหนดูกันนะคะพุธกลางคืนนั้นบอกว่าว้ายนะคะ บอกว่าได้ข่าวดีนะคะใครที่สอบงานเอาไว้ปี 2568 ปี 69 เริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไปทำงานละแล้วก็ใครที่ขายของออฟไลน์มีออเดอร์และก็รอข่าวเรื่องอะไรอยู่ก็จะได้รับข่าวดีโดยเฉพาะข่าวในเรื่องของการเงินมีเงินก้อนเข้ามานะคะหลังจากที่เรารอคอยนะคะมีเงินก้อนโตๆเข้ามาแล้วสำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะมีโชคมีลาภเข้ามาด้วยระมัดระวังสุขภาพนิดนึงนะคะพี่น้องขาดูว่าร่างกายอ่อนแออ่อนเพลียควรที่จะพักผ่อนพักร่างหรือใครที่มีปัญหาอะไรปี 2568 ยังแกะยังแก้ไม่เสร็จรอนิดนึงนะคะแก้ในปี 2569 นี่แหละนะคะไม่ต้องไปกดดันตัวเองนะคะพี่น้องจ๋าค่อยๆแกะค่อยๆแก้ไปเดี๋ยวก็จะสำเร็จนั่นเองค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนนะคะเป็นตัวเลขที่เฝ้าด้วยความเพียรค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข69แล้วก็49 69 49ขอให้เฮงๆเลยค่ะ มาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะนะคะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีบอกว่ากังวลเครียดตึงเครียดกังวลในเรื่องงานกังวลในเรื่องของบริวาร แต่ดูว่ากังวลในเรื่องของบริวารและก็นะคะในลักษณะของ เกี่ยวพันกันในเรื่องของการงานมากกว่าพี่น้องไม่ต้องไปกังวลค่ะนะคะนี่นะดูว่ามันจะมึนๆเครียดจิตตกยังไงไม่รู้นะในวันพรุ่งนี้การเดินทางไม่ว่าจะเดินทางไปไหนเดินทางติดต่อประสานงานเรื่องอะไรก็แล้วแต่พี่น้องวันพฤหัสบดีประสบความสำเร็จมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือพี่น้องเป็นอย่างดีนะคะใครขายของออฟไลน์ออนไลน์ก็มีออเดอร์รัวๆนะคะมีผู้ร่วมทุนร่วมหุ้นที่ดีนะเพราะนั้นเราไปกังวล ล่วงหน้าเอาเองนะคะอันนี้ต้องปรับที่ตัวเองเป็นหลักค่ะพี่น้องค่ะเลขนำโชคมาจากไหนนะคะเกี่ยวข้องกับพาหนะของเราคันที่ใช้บ่อยๆส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข1872 1872ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะนะคะสำหรับพี่น้องวันศุกร์เป็นแบบไหนดูกัน พี่น้องวันศุกร์นั้นนะคะมีความเซ็งอะในวันพรุ่งนี้เซ็งทำไมเนาะเซ็งในเรื่องของว่านะคะ อะไรหยุดปีใหม่นานๆบริวารทิ้งงานไว้เรานี่ประมาณนั้นแล้วก็ต้องเคลียร์งานหรือเซ็งกับสิ่งที่คาดหวังเอาไว้เช่นว่านะได้โบนัสนี้น่าจะได้เท่านี้เท่านั้นแต่พอได้แล้วเนี่ยมันไม่ได้ตามที่เราหวังนะก็อย่างที่บอกค่ะพี่น้องค่ะนะถ้าเราไม่คาดหวังเราก็จะไม่ผิดหวังว่าไงใช่ไหมนะไม่ต้องไปคาดหวังอะไรนะคะถ้าเกิดว่ามันสมหวังก็ดีใจถ้าเกิดว่ามันผิดหวังนะคะมันก็ไม่ได้ดั่งใจเราก็จะจิตตกทุกอย่างนะคะพี่น้องคะทำให้ดีที่สุดและก็ไม่ต้องไปคาดหวังอะไรมากมายนะว่าอย่างนั้นนะไม่ได้สอนค่ะใครก็บอกอ่ะและก็บอกว่าอาจจะเดินทางไปแก้ปัญหาไปหาหมอนะคะหรือไปทำบุญก็ได้ ขี้เหนียวขึ้นประหยัดอดออมขึ้นนะคะเนื่องจากว่าประสบการณ์ปี 2568 นั้นเนี่ยเป็นตัวอย่างและว่างั้นนะยังคงเคลียร์งานหนักๆลุยๆนะงานไม่เป็นระบบนะและแถมขัดแย้งกับบริวารนิดนะสำหรับพี่น้องวันศุกร์ในวันพรุ่งนี้ เลขนำโชคมาจากไหนนะคะเป็นตัวเลขที่เฝ้าด้วยความเพียรค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข46นะคะแล้วก็45 46นะคะแล้วก็45ขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันเสาร์ค่ะพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะพี่น้องวันเสาร์นั้นนะดูว่าอารมณ์เป็นเด็กๆนะแต่มีความเครียดนะเครียดมากเลยเรื่องอะไรรวมกันแล้วเนี่ย ก็คือเรื่องของการเงินนะ ในวันพรุ่งนี้ก็กลุ้มเครียดมีความรู้สึกว่าอาจจะเป็นในลักษณะว่าจะต้องเคลียร์เงินก่อนสิ้นปียังเคลียร์ไม่ได้นะว่างั้นแล้วก็มีความรู้สึกว่ากดดันตัวเองนะใครที่มีเจ้าหนี้ หรือใครที่เป็นเจ้าหนี้ มีลูกหนี้ก็เครียดลักษณะเครียดต่างกันนี่ประมาณนั้นคือพี่น้องวันเสาร์นะแต่ยังไงแล้วเนี่ยขึ้น6เหรียญก็คือสามารถที่จะเคลียร์ได้สามารถที่หาเงินเข้ามาทันยังคงมีเครดิตยังคงมีคนช่วยเหลือเรื่องของการเงินงั้นก็อย่าได้เครียดนะคะพี่น้องคะนะ แก้ประสานงานเจรจาประนีประนอมไปมันก็ต้องทำแบบนี้ไม่มีใครฆ่าเราหรอกยกเว้นว่าเราไปเห็นแก่ตัว ยกเว้นว่าเราเหนียวหนี้จนเกินเหตุประมาณนะพี่น้องวันเสาร์ค่ะนะคะแต่ถ้ามองแล้วเนี่ยไม่ใช่แบบนี้นะคะมีความกังวลเพราะเราเป็นคนที่มีสัจจะไม่ได้พูดแบบเด็กๆประมาณนั้นรับปากและทิ้งเราไม่เป็นแต่บังเอิญว่าเราหาไม่ทัน นะถ้าเป็นกรณีแบบนี้พี่น้องวันเสาร์ค่ะ เจรจาประนีประนอมหาคนช่วยเหลือเขาแค่นั้นเองนะคะเอาอย่างนั้นกันเลยนะคะนี่แล้วก็ระมัดระวังในสุขภาพอย่างไม่นอนไม่หลับเครียดตึงเครียด นะ ใครที่ปวดหัวปวดไมเกรนอยู่ก็ระวังกำเริบก็แล้วกันนี่เห็นไหมนะเนื่องจากว่าเราพักผ่อนไม่เพียงพอนอนไม่หลับไง เอาละเลขนำโชคมาจากไหน เป็นตัวเลข ที่เกิดจากการคำนวณของเราส่วนเลขหน้าไพ่เลข1692 1692ขอให้เฮงๆ ป้าหมออวยพรนะพี่น้องทั้ง8วันเกิดนะกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรง สวัสดีค่ะ